ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ ครัวคุณต๋อยครับ
ชัดถ้อยชัดคำนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวของความอร่อยคืออะไรต้องติดตามเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายๆแบบนี้นะครับ รับรองว่าความอร่อยนั้นสำคัญจริง ๆ ครับอืม
อ่ากับพิธีกร Big Four แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมครับ คุณไตรภพลิมพัฒน์ครับนวัดอิสระไกรศิลป์ครับโกติอารามบอย และออฟกิรติเทพทันครับผมนี่
นี่อ่ะเดี๋ยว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 นิดนิดเดียวฮะไอ้ที่ว่า Big Four เนี่ย ใครเขาบอกเลยฮะ
ออฟผมคิดเองเลยครับคิดเองเลยเพื่อนที่อยู่ชิคาโก้เนี่ยนะฮะก็บอกว่าเอ้ยต้องเป็น Big Four นะ Big Four เนี่ยจะมีแบบว่าช้างนะมีกระทิงนะ
เออไม่พอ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 แล้วพอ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 
อันนั้นไม่ใช่แล้วครับผม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อืมอ่า
หลายๆคนเปิดทีวีมา เอ๊ะทำไมไม่เจอพวกเรากลางคืน
ใช่
อ่า
ไม่ผิดนะครับ นี่คือรายการครัวคุณต๋อยนะครับ
อืมอยู่กลางวันฮะ
บ่ายๆอย่างนี้อยู่กลางวันครับ
กลางกลางคืนเขาไล่เราแล้วเหรอ
ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
แต่เหตุผลที่เรามากลางวันครับคุณอา
ยังอยู่
ครับ
เรามารวมตัวกันเพื่อจะไขข้อข้องใจกับพ่อบ้านแม่บ้าน
อืม
เมนูเด็ดเมนูดัง
ครับ
อืม
อาหารอร่อยอร่อยนะครับผลไม้เคล็ดลับ
อ่า ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หลากหลายหรือว่าตามฤดูกาล
อืม
ครับ
อาหารตามฤดูกาล
อ่า
เดี๋ยวต้องครับอาหารตามฤดูกาลมีด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าฤดูกินเจไม่เรียกอาหารตามฤดูกาลเหรอครับ
เออคุณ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 อย่าไปยุ่งเขาเขาเชี่ยวทางนี้เลย
อ่า อ่า
ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องในครัวหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องกิน
อืม
ถามเราเข้ามาได้
เฮ้ยพูดเล่นนะเรามีช่องเรามีช่องทางติดต่อเหรอ
ติด ติดต่อเราได้หลายช่องทาง
อ๋อ
อีเมล
อืม
Facebook
โอ้โห
ไทม์ไลน์
โอ้โห
อินสตาแกรม
เฮ้ย
Socialcam
ไอ้ยะทั้งหมดที่พูดมานี่
ยังไม่ได้ทำแต่ว่าเราเราเราก็กำลังจะทำเร็วๆนี้ครับ
แล้วแล้วถ้าเกิดเขาอยากจะติดต่อมีติดต่อได้เปล่า
เขียนจดหมายง่ายๆครับผม
จดหมายเนี่ย พูดถึงจดหมายท่านผู้ชมครับพูดแล้วมันเป็นความภูมิใจของรายการแทบอยากจะเดินไปข้างหน้า
ครับ
แต่มันติดโต๊ะไปไม่ได้
อ่าไม่ได้ครับอา
อยากจะบอกว่ารายการเราเพิ่งออกอากาศครั้งแรก
ทำไม
ใช่ครับ
แต่ว่ามีจดหมายเข้ามาในรายการถึง 248,500 ฉบับ
อาครับ จริงเหรอครับ
ไม่จริงครับ
แล้วจริง
แล้วมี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 บ้างไหมอ่ะ
ๆมีกี่ฉบับ
มีมาฉบับหนึ่งครับ ถามปัญหาข้อข้องใจครับ
อ่ามาเลยครับ
เนี่ยจดหมาย
จดหมาย
ครับ
เขาเขียนหนังสือกลับหัวครับอา
เอาเอา ไม่ใช่ครับ คุณกลับตาคุณกลับตาครับโอเคครับ
เอาหัวขึ้นครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเขียนหนังสือเอียงได้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เขียนอย่างนี้ครับ โอเคครับ
ครับ อ่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอาทั้งสี่
อ๋อแจ๋วแจ๋ว
อ่า
เดี๋ยว
คุณน้องครับ
ทำไม
รายการนี้เนี่ยมีอาเพียงคนเดียว ที่เหลือคือพี่นวัด